สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to สุ่มสี่สุ่มห้านะ แล้ววันนี้จะมารีวิวกล่องสุ่มจากเซเว่น ซึ่งอันเนี้ยเราเห็นแบบคนฮิตแล้วคือแบบเราเพิ่งหาเจอทุกคน ซึ่งน้องก็คือของโปรดน้องคือตัวละครโปรดของเราที่สุด ให้ทายคือตัวอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอก เฉลยเลยแล้วกัน คือตัวนี้ Hello Kitty เลย อันนี้เป็น card holder Hello Kitty นะคะทุกคน นี่นะคะ ทุกคนหน้าตาน้องจะเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็จะมีแบบให้สะสมทั้งหมดหก แบบหกแบบถูกแล้ว ตอนแรกนึกว่าพูดผิดหกแบบนะทุกคน โดยเขาจะมีเดี๋ยวนี้เขาจะมีติ๊กมาให้แล้วว่าเราจะได้อันไหน ซึ่งเราได้เป็นน้องสีแดงอันนี้นะทุกคน โอเค อย่ารีรอ เรามาลองแกะกันเลยดีกว่า คือพอเขาไม่มีแปะอย่างนี้ให้ใช่ไหมทุกคน เรารู้สึกว่ามันมีความสะดวกจริงตรงที่ว่าสามารถดูลายที่ชอบได้เลย แต่ถ้าสมมติบางคนที่แบบชอบความแบบความสุ่มอ่ะ ก็จะแบบโอเคคนละแบบอะนะ ซึ่งถ้าสมมุติว่าอยากจะได้แบบที่ตัวเองชอบก็คือดูด้านหลัง แต่ถ้าแบบโออยากสุ่มหยิบๆมาเลยทุกคน มั่นใจว่าน้องน่ารักหมด คือทุกคนเราแกะช้าอีกแล้วอ้าย ขออนุญาต ทำอย่างนี้แล้วกัน กล่องมันจะไม่สวยแต่ว่าโอเค เราแกะได้ อย่าคิดมันจะช้า โดยไฮไลท์ของเราคือตัวนี้ เป็น card holder พลาสติกนะ ซึ่งในถุงก็จะมีลูกอมแถมมาให้อย่างนี้ด้วย เป็นรสสตรอเบอรี่นะทุกคน เรามาดูไฮไลท์ของเราดีกว่า ก็คือน้องตัวนี้เลย เป็น card holder พลาสติกนะทุกคน ซึ่ง เขาจะมีพวงกุญแจไข่ปลาแถมมาให้เราด้วย นะ นี่เลย น้องจะเป็นอย่างนี้นะทุกคน ซึ่งวิธีการแกะก็คือง่ายมาก เอานิ้วดัน แล้วก็ดึงไปนะ ไม่โดน เอ๊ะ คือเราอะ ขอเวลาแป๊บนึงนะทุก ทุกคนเราไปพยายามแกะมาได้แล้วทุกคน เราจะมาสอนทุกคนแกะกันนะ อาจจะยากนิดสำหรับคนบางคนก็สำหรับบางคนที่แบบไม่ค่อยมีแรง ซึ่งเราก็งงว่าทำไมเราไม่มีแรงดึง แต่ว่าไม่เป็นไร วิธีการแกะง่ายมากนะทุกคน ก็คือพยายามงัดนี้ขึ้นให้มันอย่างนี้ แล้วมันก็จะเลื่อนไปอย่างนี้เลย อ่ะ ใส่ที่ได้ดูอีกรอบ หนึ่ง โอเค อย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็จะดัง พยายามเอาเล็บ ไปแหย่ตรงนี้มันก็จะออกมาแล้ว ซึ่งมันก็จะเป็นด้านนี้นะจะมีพลาสติกเคลือบอยู่แล้วนี่เป็นด้านหน้า และนี่ก็เป็นลายด้านหลังนะทุกคน แล้วเขาก็จะมีพวงกุญแจไข่ปลามาให้ด้วยนะ ซึ่ง เราจะลองใส่การ์ดดู เขาบอกว่ามันใช้ใส่การ์ดขนาดมาตรฐาน ก็คือการ์ดแรบบิทใส่ได้ อืม เขาบอกว่ามันประมาณ ห้าจุดห้าคูณเก้าเซนมั้งการ์ดที่ใส่ได้ ก็จะเป็นอย่างนี้ปึ๊บ แล้วก็เอาไข่ปลา อย่างนี้นะ ก็จะเป็นอย่างนี้เลยทุกคน น่ารักมาก อย่าลืมไปตามกันน้องแข็งแรงด้วย ตามได้ที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะคะทุกคน ไปเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บาย